สวัสดีครับทุกคนจุงกะแมวบองปูนจุงกะนุแมะแซมสาย <laughs> มาครับวันนี้ได้ มะม่วง สวายมันสวายเลย สวายใจสวายตูดนี้ ลูกใหญ่แล้ว แล้วก็มะยมครับภาษาเขมรเรียกกระตูด นี่ภาษาเขมรเรียกสวายนะภาษาสวยเรียกกง ภาษาสวยเรียกมะยมเหมือนกันนะทุกคนนะเนี่ย แต่ภาษาเขมรเรียกกระตูด ในน้ำจิ้มก็นี่ เห็นไหม แจ่วปลาร้าหอมแดงข้าวคั่ว ข้นๆแบบข้นๆ มะม่วงน้อยนะครับ นี่ ใจสวายกระเดิบสวาย นั่นแหละ มะม่วงกระตอย อันใหญ่ยังไม่กล้าทุกคน มะยมด้วยไป อะไรก่อนนี่เนี่ย เฮ้ยดูนะแจ่ว ข้นๆเลยนะแบบข้นๆทุกคน เงาไม่ติดมาอีกเนี่ย ไป เฮ้ย ลงแล้ว อืม อืม อร่อยจนได้ดูดนิ้ว มะยมนะ อืม รำเลย อืม ไป อุ้ยหอมแดงทุกคนโอ้ยร่วงร่วงร่วง อืมเดี๋ยวนะไม่ได้กินอ้างนะ อืม ยอด อืม มาใกล้ๆ แบบใกล้ๆนะ แบบเต็มปากเต็มคำอ๋อหนึ่งสอง อืม เป็นไงครับได้ยินเสียงไหมโคตรกรอบอ่ะ กรอบมาก อุ้ย อืม ไม่รู้จะทำอะไรกินเนียนใหญ่ ตำวะ อืม คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องมา ไป อืม แจ่วปลาร้าคือ the best สุดยอดเลย เครื่องซักผ้าดังแล้วอ๋อ อีกคำหนึ่งครับ อืม แซ่บได้ อืม ไปแล้วครับทุกคนไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้อาโก๊ะด้วยนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ